กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก เปิดรับคำขอจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ อันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 2 มกราคม 2568 คุณสมบัติของผู้ขอรับจัดสรร ต้องมีสัญชาติไทย ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากกปถ.หรือหน่วยงานของรัฐ หรือเคยได้รับความช่วยเหลือแล้วเกินกว่า 3 ปี ยกเว้นแขนขาเทียมต้องเคยได้รับเกินกว่า 2 ปี เอกสารประกอบคำขอได้แก่ บัตรประชาชนหรือบัตรผู้พิการ รูปถ่ายผู้พิการและสภาพที่พักอาศัย และหลักฐานยืนยันความพิการจากการประสบอุบัติเหตุทางถนน กรุงเทพมหานคร ยื่นคำขอ ณ สำนักมาตรฐานงานทะเบียนและภาษีรถ กรมการขนส่งทางบก อาคาร 2 ชั้น 5 จังหวัดอื่น ยื่นคำขอ ณ สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 1584 หรือ www.dlt.go.th